โอ้ คนดีของแม่ แม่จะมาเล่านิทานให้หนูหลับฝันดีนะลูก หนูนึกภาพตามนะคะ หนูนึกถึงทุ่งหญ้านะลูก ทุ่งหญ้าสวยๆ เขียวๆขจี มองไปสุดสายตา สบายตาใช่ไหมลูก หนูเห็นภูเขาไหม ภูเขาลูกใหญ่ๆซ้อนๆกัน มีหมอกลงด้วย
อืม
<laughs>
ชิบหาย
ทำไมหนูพูดไม่เพอกับแม่เลยลูก หนูเดินไปลูก หนูเห็นหมาน้อยใช่ไหม หมาน้อยน่ารัก <laughs>
แดกมาเลยดาว